ถ้าผมบอกว่าเราสามารถเปลี่ยนขยะเหล่านั้นให้เป็นเชื้อเพลิงพลังงาน ที่มีคุณภาพดีกว่าแค่ขยะเผาธรรมดา แถมยังช่วยลดต้นทุนโรงงานได้อีกล่ะ สิ่งนั้นเรียกว่า SRF หรือ Solid Recovered Fuel ครับ ไม่ใช่แค่เอาขยะไปเผาธรรมดานะครับ แต่มันคือขยะที่เรานำมาคัดแยกอย่างดี บดละเอียด อบแห้ง แล้วอัดให้เป็นก้อน เป็นเม็ด หรือเป็นชิ้นๆ ที่มีคุณสมบัติเฉพาะตัว ได้เชื้อเพลิงที่มีพลังงานความร้อนสูง มีคุณภาพสม่ำเสมอ พร้อมใช้งานในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ได้เลย แล้ว SRF มันช่วยแก้ปัญหาอะไรในโลกจริงบ้าง ลองนึกภาพดูสิครับ โรงงานผลิตปูนซีเมนต์ โรงไฟฟ้าบางแห่ง หรืออุตสาหกรรมที่ต้องการความร้อนสูงๆ ที่แต่ก่อนต้องพึ่งพาถ่านหินหรือน้ำมันราคาแพง ตอนนี้พวกเขาสามารถใช้ SRF แทนได้ ซึ่งนอกจากจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายมหาศาลแล้ว ยังช่วยลดปริมาณขยะที่ต้องนำไปฝังกลบได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียว ในบ้านเราปัญหาขยะล้นเมือง และการหาแหล่งพลังงานที่ยั่งยืน เป็นเรื่องเร่งด่วน SRF จึงเป็นเหมือนฮีโร่ตัวจริง ที่เปลี่ยนสิ่งที่ไม่มีค่าให้กลับมามีพลัง ลดมลพิษ และสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนได้ในเวลาเดียวกัน ใครเคยได้ยินเรื่อง SRF มาก่อนบ้าง หรือคิดว่าสิ่งนี้จะมาช่วยแก้ปัญหาขยะในพื้นที่ของคุณได้จริงไหม ลองคอมเมนต์มาคุยกันครับ